สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 30 กันยายนปี 66 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐ เอ้ย ไม่ใช่รัฐบาลนะครับเนาะ รัฐบาลสรุปโค้งสุดท้ายสรุปไปแล้วนะครับเนาะ วันนี้คลิปนี้จะมาวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ หลังจากวางสรุปโค้งสุดท้ายให้ FC แล้ว ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ พรุ่งนี้ศึกเงินแสนนะครับเนาะ ศึกใหญ่ที่หลายคนรอคอยมาถึงนะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปของฮานอยนะครับ สำหรับคอฮานอย ก็ชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอย เมื่อวานก็ไม่ได้ลงนะครับเนาะ ลงคลิปรัฐบาลไทย ลาวพัฒนานะครับเนาะ <coughs> วันหนึ่งจริงๆก็ได้แค่สองคลิปนะครับเนาะ นานๆจะมีทีสามคลิป ส่วนใหญ่จะสองคลิปก็เลยเลือกเป็นลาวพัฒนาแทน แล้วก็ฮานอยก็เลยไม่ได้ลงครับเนาะ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ลงนะครับ ใครเป็น FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ก็ไลน์มาขอส่วนตัวได้นะครับเนาะ ไลน์มาขอได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะครับเนาะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครเป็นคอฮานอยนะครับเนาะ แต่ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะ ไม่เป็นไร เอาสำหรับคนที่สนใจนะครับเนาะ ก็ไลน์มาขอส่วนตัวได้เลย ถ้าวันไหนไม่ลงคลิปนะครับ YouTube Facebook ก็ลงมั่งไม่ลงมั่งนะครับเนาะ มีข่าวว่าคล้ายๆเขาค่อนข้างเข้มงวดประมาณนี้ครับเนาะ ลงใต้คอมเมนต์ก็โดนประมาณนี้ เห็นเพื่อนๆบอก ก็เลยลงมั่งไม่ลงมั่งนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ก่อนอื่นจะเข้าแนวทางก็ขอฝากเบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ เบอร์ไลน์แล้วก็ ID ไลน์นะครับของเซียนทวี สำหรับคอฮานอย เซียนทวีมีให้ทุกวันนะครับ แนวทางดีๆแม่นๆนะครับ สำหรับเซียนทวี ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับ แบ่งปันนะครับเนาะ ให้ FC ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ก็ชมเป็นแนวทางไปนะครับ ระหว่างแนวทางของเซียนทวี และแนวทางของบ่าวสารคาม ชอบคนไหนก็จัดคนนั้นนะครับเนาะ เอาไปเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับเนาะ ว่ามันใกล้เคียงกันไหม อะไรยังไง มาแนวทางเดียวกันไหม ประมาณนี้ ชอบตัวไหนก็จัดได้เลย เป็นทางเลือกนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือก ช่วยกันคิด ช่วยกันทำนะครับ หาทางเอาเงินใช้นะครับเนาะ หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เบอร์ไลน์นะครับของเซียนทวี 092 523 8576 ทวนอีกครั้งนะครับเบอร์ไลน์เซียนทวี 0925238576 บันทึกเบอร์ลงเครื่องไลน์เด้งขึ้นกด ทักไปขอเซียนทวีได้เลยนะครับเนาะมีให้ทุกวันนะครับแนวทางดีๆแม่นๆเซียนทวีแจ้งข่าวมานะครับเนาะ หรือไม่ก็ ที่ผมสรุปพงสุดท้ายหรือว่าลงคลิปของเซียนทวีทุกครั้งผมจะใส่เบอร์โทรไปด้วยนะครับเนาะ ใส่เบอร์โทรเซียนทวีไปด้วย ID ไลน์ไปด้วยนะครับที่ผมลงคลิปเซียนทวีทุกครั้ง สำหรับคอฮานอยนะครับไม่ได้ลงในคลิปนะครับเนาะไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับเนาะพูดง่ายๆลงแต่รัฐบาลไทยนะครับ ส่วน ID Line นะครับก็ทวีนะครับ788739นะครับ ทวี TAVEE 788739 เป็น ID Line นะครับเนาะ ใครถนัด ID Line ก็ตามนี้นะครับทวี TAVEE 788739ส่วนใครถนัดเบอร์โทรก็บันทึกเบอร์ลงเครื่องนะครับเนาะบันทึกเบอร์ลงเครื่องไลน์เด้งขึ้นกดทักได้เลย ใครฟังไม่ทันก็ย้อนฟังได้นะครับย้อนฟังได้ผมไม่ได้ขึ้นเบอร์นะครับเนาะ ย้อนฟังเอา เลขไม่กี่ตัวนะครับเนาะ คนนี้ก็มาที่แนวทางของเรานะครับวันนี้วัน เสาร์นะครับเนาะวันหยุดของใครหลายคน ใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้เหมือนเดิมนะครับใครสะดวกจดใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้เดือน5เดือน0นะครับวันที่30วันนี้ วันสุดท้ายของเดือนนะครับเนาะเดือน9 30เดือน9นะครับเนาะ เดือน5เดือน0จับคู่นะครับ10 20 21 23 30 50 52 53นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เดือน5เดือน0จับคู่10 20 21 23 30 50 52 53นะครับ8คู่8คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่52นะครับแล้วก็50 20 52 50 20นะครับ52ก็เป็นตัวออกเมื่อวานครับเนาะถ้าจำไม่ผิด รอบ VIP นะครับ52เมื่อวานนะครับเนาะ วันนี้ก็มาลงอีกเหมือนเดิมนะครับพอมันได้อย่างนี้นะครับเนาะ จะไม่จัดทิ้งครับเราเคยตัดทิ้งแล้วออกเหมือนเดิมนะครับฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ออกแล้วออกได้อีกนี่ครับ ผมเคย ออกติดต่อกัน3ครั้งครั้งหนึ่งถ้าใครจำได้นะครับเนาะ ไม่แน่ใจว่าเป็น35หรือ25ไม่แน่ใจนะครับเนาะ <coughs> ออกติดต่อกัน3วันซ้อนแล้วเราก็ตามได้3วันซ้อนนะครับเนาะ เป็นอะไรที่ฟุกมาก ฮานอยคอฮานอยรู้ดีนะครับว่าเป็นยังไงจับทางให้ถูกนะครับเนาะ ถ้าจับทางถูกก็สบายครับเนาะจับทางผิดปัญหาก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะสำหรับคอฮานอย ก็ชุด 3 ตัวนะครับ ก็มีให้ลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม มี 352 350 320 321 นะครับ ก็ทวนกันนะครับ ชุด 3 ตัว 352 350 320 321 นะครับ 4 ชุด ก็ให้เน้นไปที่ 352 นะครับ แล้วก็ 350 สองคู่นี้เน้นที่สุดนะครับเนาะ ก็ 320 ก็รองลงมาประมาณนี้นะครับเนาะ ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ครับเนาะ วันเสาร์ มีคนเขาบอกว่าวันเสาร์เลขชอบเบิ้ล วันหยุดนะครับเนาะ พูดถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มีหลายคนพูดมาเลขชอบเบิ้ล ก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะว่าห้ามเบิ้ลนะครับเนาะ ถ้าเบิ้ลหมดสิทธิ์เลยนะครับ ช้อยเก็บฉากเลย วันๆไม่ลุ้นอะไรนะครับเนาะ ลุ้นอย่างเดียวว่าห้ามเบิ้ลอย่างเดียวก็พอ ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับเนาะ แนวทางฮานอย ฮานอยกับลาวเป็นอะไรที่จับจุดยากนะครับเนาะ ไม่เบิ้ลก็หาม ไม่หามก็ออกตัวเดิมอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็อย่างลาวเมื่อวานนะครับเนาะ ออก 10 แล้ว 10 อีกครับเนาะ แต่ก่อนออก 30 03 ทีนี้ก็ 10 01 วนอยู่นี่นะครับเนาะ จับทางไม่ได้ ก็เสียดายนะครับเนาะ ไม่เป็นไร หลบได้หลบไปนะครับเนาะ หลบได้หลบไป ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ คนงบน้อย ตัวนี้ที่ผมเน้นให้นะครับ วันละ 3 คู่นะครับเนาะ วันนี้ 52 50 20 3 คู่นะครับ ชอบที่สุดเลยวันนี้ จัดได้เลยนะครับเนาะ 3 คู่นี้ถ้าชอบเหมือนผม ถ้าไม่ลงทุนกับเขาก็คุยเขาไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ ลุ้นไม่มันนะครับ ต้องติดปลายนวมนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ ต้อง ไม่งั้นมันไม่บีบหัวใจนะครับเนาะ ลุ้นเปล่าๆมันไม่มัน มันต้องมีเฮนิดหน่อยประมาณนี้นะครับเนาะ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบตัวเน้นที่ผมเน้นให้ ชอบตัวอื่นก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ชอบ 23 มากกว่า 53 มากกว่า ออกบ่อยก็จัดได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับเนาะ เอาที่สะดวกนะครับ หรือถ้ามีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ฮานอยมีทุกวันนะครับ มีทุกวันเลย ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับเนาะ แต่บางคนไม่สนใจฮานอยครับเนาะ บางคนสนใจอย่างเดียว ซื้อยากช่างมัน <laughs> สนใจซื้อเงินแสนอย่างเดียวประมาณนี้ครับเนาะ เอาที่สะดวกนะครับเนาะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ พรุ่งนี้ลุ้นเงินลุ้นศึกใหญ่ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ